เฮ้ยโอ้ เฮ้ย ได้ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย เกือบไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบว่า ได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เยี่ยมไปเลยอาวุธใหม่นี่ดูสุดยอด พวกเราพร้อมกันแล้ว นี่คือทั้งหมดที่เราสามารถทำได้ เจ้าหน้าที่พิเศษจะเข้าร่วมกับพวกนายในภายหลัง ทุกคนพวกเรามากันแล้ว แทนสปิเกอร์แมนกับไททันดิวแมนขอรายงานตัว ดีมากทีนี้ไปเอาไอ้สารเลวนั่นออกจากเกราะของเขากันเถอะ จักรวาล เป็นของข้านี่ค่ะโอ้น้อยนะแกนี่ได้ แกจะพยายาม แล้วแกก็จะล้มเหลว โอ้ยไม่ง่ายนะก็เอาได้ไปกินไป ย่า น่าสมเพช เฮ้ยแย่แล้วแบบนี้เออฮะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ข้าเห็นในอนาคต แม่นี่เป็นภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆแต่มันคงไม่ดีเท่าไหร่มั้ง